ต่อไปนี้ก็จะเอาเรื่องผีมาคุยให้ฟัง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคำว่าผีเนี่ยก็จัดเป็นอธิสมานกาย คือมีร่างกายที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในเมื่อมีใครเห็นผีแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าบางคนเนี่ยหรือว่าหลายคนเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อ เมื่อเขาไม่เชื่อแล้วคนที่เล่าให้ฟังก็ไม่สามารถจะหยิบยกเอามาให้ดูได้ ทั้งนี้ก็เพราะผีไม่ใช่วัตถุ คำว่าอธิสมานกายในที่นี้หมายความว่า กายที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ ถ้าจะเห็นได้ก็หนึ่งเมื่อผีแสดงกายให้ปรากฏ คือต้องการให้เห็นจึงจะเห็นได้ หรือว่าสองในเมื่อบุคคลนั้นสามารถสร้างทิพยจักขุญาณให้ปรากฏจึงจะเห็นได้ ฉะนั้นเรื่องผีจะมีใครเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็เป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็จะไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์ให้คนนั้นเชื่อคนนี้เชื่อมันก็ไม่ได้ เว้นแต่ว่าท่านทั้งหลายที่ได้ประสบมาเอง สำหรับผู้พูดนี่ก็เหมือนกัน ในสมัยก่อนนะเขาพูดกันถึงเรื่องผีก็สงสัยอะ จะว่าไม่เชื่อก็ไม่ได้นะเพราะเขาเคยกลัวผี ในสมัยที่กลัวผีเนี่ยไม่เคยเห็นผีเลย แต่ก็กลัวผี ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาลือกันว่าผีนะมีสภาพดุร้าย แล้วก็น่ากลัวอยู่มาก อาการที่แสดงออกต่างๆ รู้สึกว่าน่ากลัวจัดก็เลยกลัวผี กลัวทั้งที่ไม่เคยเห็นผี แล้วในการต่อมาก็กลายเป็นคนเห็นผีขึ้นมา ความจริงในตอนนั้นก็ไม่เคยเจริญพระกรรมฐาน ไม่เคยได้ทิพยจักขุญาณ แต่ก็ได้พบผีผู้เป็นอาจารย์รายแรกทำให้เชื่อว่าผีนะมีจริง ผีรายเนี้ยต้องเชื่อว่าเป็นรายใหญ่ ท่านอาจารย์ใหญ่รายเนี้ยก็ให้นามว่าเจ้าด้วน คือเป็นผีหัวไม่มีหัวขาด คือคอขาด เจ้าด้วนเนี่ย ประวัติเขาเป็นมายังไงนะสมัยที่เป็นมนุษย์ ผู้พูดเองก็ไม่เคยทราบประวัติมาก่อน แล้วก็ไม่ทราบว่าเจ้าด้วนจะตายตั้งแต่เมื่อไหร่ มาทราบเอาตอนที่สมัยเป็นรุ่นหนุ่มอายุประมาณ 16-17 ตอนนั้นนะอยู่ที่อำเภอตลิ่งชัน อาจารย์ที่สอนให้รู้จักผี ท่านมีสำนักอยู่ที่ป่าช้าวัดเลไร ก็อยู่หน้าสถานีตำรวจตลิ่งชัน ข้างคลองบางละมาด คืนหนึ่งเนี่ยกระผมเดินไปที่สะพาน พอเดินไปถึงกลางสะพานข้างคลอง ก็พบชายคนหนึ่ง รู้ว่าเป็นผู้ชาย เดินสวนทางมา ในตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตนะว่าหัวไม่มี พอถึงสะพานนะพอดีก็มาพบกัน มองไปอีกทีก็ปรากฏว่าพระเจ้าพระคุณไม่มีหัว มายืนขวางหน้าอยู่ก็มองไปมองว่าเอ๊ะแกมีอาวุธหรือเปล่านะแกก็ไม่มีอาวุธ สำหรับผู้พูดเองเนี่ยพกปืนหนึ่งกระบอกกับมีดดาบอีกหนึ่งเล่ม เพราะว่าตำบลนั้นนะเป็นตำบลนักเลงไงถ้าใครไม่มีอาวุธเนี่ยเขาถือว่าเย่อหยิ่ง ดีไม่ดีก็ถูกไล่ตีไล่ฟันเอาเฉยๆถ้าถือมีดถือปืนแล้วก็เขาก็จะว่าเอ้ยคนนี้มันขี้คลาดไว้ไม่ทำอะไรกันเขาว่ากันอย่างนั้นนะ เอาเป็นว่าเมื่อเห็นแกไม่มีอาวุธเนี่ยก็ถามว่าจะไปไหน แกไม่มีปากนี่ แกก็เลยไม่พูด ทำโค้งตัวไปโค้งตัวมาก็เลยรู้ว่าเจ้าด้วนแน่ เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยบอกไว้แล้ว ว่าเจ้าด้วนเนี่ยเคยมาแผงฤทธิ์บ่อยๆ แต่ว่าการแผงฤทธิ์ของเจ้าด้วนเนี่ยมันก็ไม่เคยทำให้ใครกลัวนะนอกจากว่าหนึ่งรับอาสาเดินไป ทางนั้นผ่านไปในป่าช้าวัดเลไรเนี่ยเป็นสวนแล้วก็มีต้นไม้ครึ้ม ยอดไม้เนี่ยมันชนกันนะระหว่างทางเดินเข้าไปข้างในนั้นนะ คือถ้าไม่มีไฟฉายเนี่ยก็จะมองไม่เห็นทาง เมื่อทราบว่าเป็นเจ้าด้วนแน่ก็เลยบอกว่าพี่ด้วน ช่วยนำทางทีเถอะนะพี่ชายไอ้ทางนั้นมันมืดฉันมองไม่เห็นฉันกลัวผีอื่นจะมาลอก พี่ด้วนนำทางทีได้ไหม เขาก็พงกตัวของเขาแล้วก้มตัวของเขานะ แสดงบอกว่ารับนำทางให้ แล้วเขาก็หันหลังเดินไปทางวัดเลไร เดินออกหน้าผู้พูดไปผู้พูดก็เดินตามหลัง พอเข้าถึงสุมทุมพุ่มไม้เวลากลางคืนมันมืดแต่มันก็น่าแปลกนะมันน่าอัศจรรย์อยู่เมื่อเจ้าด้วนนำทางรู้สึกว่าเห็นทางรางๆคล้ายๆกับเดือนหงายน้อยๆพอเห็นกันถนัด เจ้าด้วนก็นำทางไปส่งถึงปลายสวนคือหมดเขตที่มืดก็หมดเขตของป่าช้า แล้วก็สั่งเขาว่าพี่ด้วน เวลาประมาณ 3 ทุ่มฉันกลับมาเนี่ยพี่ด้วนมาคอยรับด้วยนะถ้าพี่ด้วนมารับเราก็จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เจ้าด้วนนี่เขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวผัดข้าวหรือว่าข้าวผัดอะไร ก็เป็นอันว่าขากลับก็พบเจ้าด้วนยืนรออยู่แล้ว ก็นำทางมาส่งถึงกลางสะพานเพราะว่าเดือนหงายเห็นทางถนัดก็เลยสั่งว่าพี่ด้วนยืนคอยแถวนี้ก่อนนะ ประเดี๋ยวฉันไปซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดมาให้ ตรงหน้าวัดช่างเหล็กหรือสถานีตำรวจตลิ่งชันนะมีร้านอาหารอยู่เขาขายอาหารเราก็ไปซื้อมาแล้วก็ให้พี่ด้วนไป นี่ก็เป็นอันว่าถ้าใครไปมาแถวแถวนั้นนะจะรู้จักพี่ด้วนคนดี มีอยู่คราวหนึ่ง พี่ด้วนเขาก็แผงฤทธิ์พิเศษอ่ะ เคยมีอยู่คนหนึ่งชื่อป้าขาม ป้าขามเนี่ยแกขายมะพร้าว แกก็พายเรือไปตอนเช้ามืด ไปขายมะพร้าวทุกวันนะรับมะพร้าวจากสวนมาแล้วก็เอาไปขายที่หน้าวัดช่างเหล็กหรือหน้าวัดเลไร พอเช้ามืดวันหนึ่งเนี่ยแกก็ผ่านหน้าวัดเลไร จะออกคลองไปอีกคลองหนึ่งที่เรียกกันว่าคลองชักพระ พอผ่านสะพานมาก็ปรากฏว่าเรือของแกเนี่ยก็ถอยหลัง แกหันหลังมาดูก็พบอ้าวเจ้าด้วนนั่งอยู่ที่ตลิ่ง ทำมือยาวมาดึงท้ายเรือแกเนี่ยพอเรือมาถึงตลิ่งก็ปล่อยแกก็พายเรือออกไปอีกพอถึงกลางคลองเจ้าด้วนก็ดึงกลับมาอีก แกก็ร้องเอะอะโวยวายเลยบอกเจ้าด้วนเอ็งอย่ามาแกล้งข้าทำไมเนี่ย เอ็งนะดีแต่มาแกล้งข้า ประเดี๋ยวข้าไปขายของไม่ทันแล้วก็ของมันจะเสีย ขาดทุนอีกเอาอย่างนี้อย่ามัวแต่มานั่งแกล้งข้าอยู่เลย ช่วยข้าขายดีกว่านะ เวลาไปขายของนะ ถ้าหากว่าเองช่วยข้าขายหมดแล้วก็ขายด้วยรวดเร็วได้กำไรดีแล้วก็ให้จะซื้อข้าวผัดมาให้ชอบกินข้าวผัดใช่ไหม เจ้าด้วนเขาก็พยักตัวไม่ใช่พยักหน้านะไม่มีหน้านี่ไม่มีหัวด้วยแล้วก็ปล่อยไป แล้วก็ปรากฏว่ารูปร่างของเจ้าด้วนก็หายไปกับตาเลย ป้าขามแกก็พายเรือไปจอดอยู่ที่ คลองชักพระหน้าวัดช่างเหล็ก มีเรือขายมะพร้าวหลายสิบลำมาที่เอามะพร้าวออกมาจากสวน มาขายที่หน้าวัด แต่ว่าเรือที่ซื้อมะพร้าวทุกลำน่ะมีความต้องการเรือลำนี้มาก มาถึงก็ตรงรี่เข้ามาให้ราคาสูงเป็นอันว่าป้าขามเขาก็ขายมะพร้าวได้รวดเร็วแล้วก็หมดเป็นรายแรกตั้งแต่เช้าตรู่ ซึ่งตามปกติเนี่ยแกจะขายประมาณ 10 โมงถึง 11 โมงในของถึงจะหมดแล้วก็ต้องแบบตะโกนเรียกให้คนมาซื้อกันแบบเยอะ การค้ามะพร้าววันนั้นนะไม่ได้พูดราคาอะไรกันเลย หมายความว่าเจ้าของมะพร้าวไม่ต้องตีราคาไงเมื่อเรือต้องการซื้อก็เข้ามาจอดแล้วก็บอกราคาเลย ร้อยละเท่านั้นเท่านี้ซึ่งก็เป็นราคาที่แพงกว่าปกติ ป้าขามแกก็ยอมขายไงขายหมดแล้วแกก็คิดว่านี่คงเป็นอานุภาพของเจ้าด้วนแน่ๆ จึงแวะซื้อข้าวผัดมาให้ พอมาถึงหน้าวัดเลไลก็ไปวางไว้ที่ตอไม้ต้นมะม่วง ตอมะม่วงก็ถูกฟันนะตัดลงมาเหลือตอประมาณเมตรหนึ่ง ก็วางไว้ที่นั่นแหละแล้วก็เรียกเจ้าด้วน ด้วนเอ้ยมากินข้าวนะลูกนา พรุ่งนี้นะช่วยกันขายใหม่ ถ้าเองช่วยก็ขายได้ทุกวันแล้วก็ข้าจะซื้อเลี้ยงทุกวันเลย นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าพ่อค้ามเนี่ยแกก็ขายมะพร้าวได้ดีแล้วก็ต้องซื้อข้าวผัดมาให้เจ้าด้วนกินทุกวัน นี่เป็นเรื่องตอนหนึ่งของอนุภาพของเจ้าด้วนนะ แล้วก็มีอีกตอนหนึ่งเพื่อนของผู้พูดเองเนี่ยแหละพายเรือไปที่หน้าวัดเลไลผ่านสำนักงานของเจ้าด้วนเจ้าด้วนแกก็ดึงเรือกลับ กลางคืนเหมือนกันเลยรายนั้นน่ะเมื่อเห็นเจ้าด้วนดึงเรือกลับมาถึงตลิ่งอ่ะ แล้วก็ปล่อยมือดันเรือออกมา พายออกมาอีกเจ้าด้วนก็ดึงเข้าไปอีก คนนี้เขาเป็นคนขี้โมโหด้วยไงก็เลยเอามีดฟันปั๊บลงไปให้แล้วบอกไอ้ด้วนแขนขาดละมึง เท่านั้นแหละพอพายเรือต่อไปพระเจ้าพระคุณด้วนก็เดิน เลาะตลิ่งไปตะโกนร้องต่อทีต่อที แกฟันแขนข้าขาดนะข้าแขนข้าลุ่งลิ่งจะต่อให้ทีเถอะ ถ้าไม่มีแขนแล้วจะทำยังไง เมื่อเดินตามไป แล้วนั้นอดรำคาญไม่ไหวก็แวะเข้าไปที่ตลิ่งเอาหญ้ามาผูกแขนติดกันเข้า บอกเอ้าเจ้าด้วนข้าต่อแขนให้เองแล้วเองอย่าร้องรำคาญไปนะ พี่ด้วนเขาก็เลยบอกว่าเออต่อให้ข้าอย่างนี้แล้วก็ยังชั่วหน่อย หัวหน้าไม่มีแล้วแขนขาดอีกมันก็แย่แต่สิ ก็เป็นอันว่าเจ้าด้วนก็ไม่รบกวนอีกเลยนะคราวนี้ แต่ว่าเรื่องราวของเจ้าด้วนเนี่ยมีมากนะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็เพียงแค่นี้ก็เพราะว่าเป็นเรื่องของผีอาจารย์ไง เพราะอาจารย์ด้วนเนี่ยได้สอนให้ผู้พูดรู้จักผีเป็นรายแรกแล้วก็เป็นผีใจดีด้วย แทนที่จะเป็นผีที่ดุร้ายน่ากลัวมีลีลาหลอกหลอนให้กลัวด้วยแบบอาการต่างๆเนี่ย เล่าไม่มีไม่ว่าใครทั้งหมดอะมาพบคุณด้วนแล้วก็ต่างคนต่างพากันสรรเสริญว่าผีคุณด้วนนี่เป็นผีที่ดีจริงๆ เป็นอันว่าเรื่องผีเนี่ยผู้พูดเนี่ยเชื่อตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแหละ แต่ว่าสำหรับท่านผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยก็ตามใจท่านเถอะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าใครทั้งหมดถ้าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพบได้ด้วยตัวเองแล้วเราก็เป็นการเชื่อยากเหลือเกิน การเชื่อโดยที่เขาพูดแต่เรายังไม่ได้พบเจอเอง พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า เป็นอธิโมฆศรัทธาน้อมใจเชื่อดีเหมือนกันแต่ว่าดีน้อยไป เรื่องผีจะพบจะเห็นได้ก็แสนยากถ้าผีเขาไม่ต้องการให้เราเห็นเนี่ย บางรายคนรักตายไปเนี่ยจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นสามีเป็นบุตรธิดาก็ตาม อยากจะพบอยากจะเห็น แต่ถ้าว่าผีมาพบเขาจริงๆก็เกิดความกลัวไง เมื่อไม่นานมาเนี้ย มีคณะนายทหาร2คนพร้อมด้วยเพื่อนที่เป็นพลเรือนอีกคนหนึ่ง นั่งรถไปทางจังหวัดนครสวรรค์จะเดินทางไปงานเลี้ยง ก็มีรถอีกคันหนึ่งรถคันนี้รู้สึกจะเมาทั้งคันนะ ก็รถวิ่งสายมาตลอดทาง พอมาถึงรถของคณะนายทหาร3คนนั้น ก็พอดียางแตก รถถลาเข้าชนรถของนายทหาร ก็เป็นอันว่ารถที่นายทหารนั่งไปด้วยกัน3คนแล้วก็ฝ่ายบนเรืออีกคันหนึ่งก็มีประมาณ6คนนะ ก็ตายด้วยกันหมดพร้อมกัน ทั้งหมดไม่มีใครเหลือ เมื่อสามีตายหรือว่าพ่อตาย บรรดาภรรยาและลูกก็มาหาผู้พูดบอกว่าคิดถึงเขาอยากจะเห็นอยากจะรู้ว่าเขามีความสุขหรือว่าเขามีความทุกข์แต่ว่าเวลาที่คิดถึงก็ปรากฏว่าบางครั้งได้กลิ่นคือว่ากลิ่นตัวเนี่ยไม่ใช่กลิ่นสางของคนตายที่ปรากฏขึ้น แล้วก็บางคราวเนี่ยก็ฝันเห็น ทั้งที่อยากจะเห็นนะแกก็บอกว่าก็เกิดความกลัวมารายงานบอกว่า กรุณาติดต่อกับเขาทีเถอะ ว่าอย่ามาให้เห็นอีกเลยถ้ามาก็มาเงียบๆอย่าให้มาพบเลยกลัวเนี่ยเรื่องคนเป็นอย่างนี้นะอยากจะรู้ว่าคนตายไปไหนมีความสุขหรือมีความทุกข์ เวลาไม่เห็นก็บ่นว่าไม่มาหาแต่พอมาหาให้พบเข้าก็เกิดความกลัว เรื่องของคนนะที่สามารถจะพบได้นะเพราะผีแสดงตัวให้พบ แต่ว่าผู้พูดก็ไม่ได้ไปกะเกณฑ์ให้ทุกคนนะเป็นคนเห็นผีได้รู้ผีได้นะ นอกจากท่านผู้ฟังหรือผู้ที่ต้องการจะเห็น ถ้าเจริญพระกรรมฐานเข้าถึงขั้นอุปจารญาณแล้วก็ฝึกอุปจารสมาธินั้นให้เป็นทิพยจักขุญาณเท่านี้แหละถ้าหากว่าท่านต้องการจะเห็นผีเมื่อไหร่ ก็คงได้เห็นสมความปรารถนา เรื่องผีของเจ้าด้วนก็มีเพียงเท่านี้ จะมีเรื่องอะไรต่อไป ก็ต้องมาคอยดูคอยฟังกันนะครับ